สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Baibua ดุจเดือน วันนี้ก็เป็นวันแรกนะคะ ที่เราอยู่ที่เชียงใหม่ แล้วก็เป็นทริปแรกด้วย วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันคะ เที่ยวที่ไหนกันลูก วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลย ไปกัน มาลูกป่ะเข้าไปข้างใน มาลูกมา เดี๋ยวจ้ามา นี่มีหุ่นไลกาด้วยไปดูหุ่นไลกาไหม มีต้นพริกด้วยลูกมา
ดูรองเท้า
ฮะ ไม่หลงทางไม่หลงทาง
ดูรองเท้า
นี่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 ฟาร์ม ไปถ่ายรูปป่ะถ่ายรูปตรงนี้ป่ะ มะเขือเทศไปดูมะเขือเทศป่ะ พี่เกณฑ์มาดูมะเขือเทศไหมครับ กำลังออกเลยเนี่ย เขียวเขียวเนี่ยมาดูสิ
มันยังไม่ออก มันลูกอยู่
ยังเป็นลูกอยู่
ไปดูตัวสิ
จ้าจ้า จ้าจ้ามาถ่ายนี่ค่ะลูก นี่มาถ่ายตรงนี้กับย่าแอนตรงนี้นี่นี่
ย่าจะส่งไปในไลน์ครอบครัวเดียวกันใบบัวถ่ายย่าอยากจะถ่ายกับหนูอะลูกย่าแอน
ตรงเนี้ยค่ะ
ใบบัวมันนี่นะ
อ่าลงไปเลยลูกช้าๆอ่า ไม่มีน้ำเท้าตกด้วย
น้ำตก
เดี๋ยวจ้าตรงนี้มีเป็ดด้วย เนี่ยนี่ฝั่งนี้มีเป็ดด้วย
มันไม่ใช่เป็ดจริง มันเป็ดปลอมมันไม่ใช่
เป็ดปลอม
มันเป็นเป็ดปลอมค่ะ
ใช่เป็ดปลอมลูก
ปลอม
อืมเป็นเป็ดปลอม
มันเดินไม่ได้
มีดักด้วยลูก
ป่าเดินไป
ก็ร้อง
ระวังข้างล่าง
นี่
เออดูดูข้างล่างด้วยนะคะ
อ่ะค่อยๆไปลูก
อ่า ดูรักด้วยลูกอ่า มา
อ่ะถ่ายรูปแทนถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่ะเดี๋ยวไปบัวถ่ายรูปถ่าย อ่าโอเคนั่งเลย เร็ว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  เอาถ่ายเลยสองสอง สองพี่น้องเอาถ่ายหน่อย ไปบัวถือเปิด
ไม่เปิด
อ่ะ
อะไรอ่ะ
ไปนู่นนะลูกป่าป่ะห้องน้ำอยู่ฝั่งนู้นกัน ป่ะ ป่ะ
ไอ้โอเคไป โอเคปวดฉี่เหรอ
เริ่ม สอง สอง
ธงธงธงเขาเรียกธงแฟลกแฟลก หนูได้ขี่ชิงช้าไหมคะ ขี่ชิงช้าไหมคะ
มีชิงช้าไหมเออมีชิงช้าด้วย
ป่ะไปขี่ป่ะ
ไฟเนอร์ระวังน้ำเนอร์
น้ำ ตรงนี้เหรอลูกจ๋ามานั่งเลยจ้ามานั่งขี่ขี่เฮ้ยมี มีด้วยจะจ้ามา
เข้านี่ค่ะไปเดินเข้า
นั่งเลยนั่งเลยนั่งสีฟ้าดีกว่าลูกสีฟ้า
อ๋อนั่งเหรอลูก
อ่ะลูกจะนั่งอันไหนล่ะลูกเลือกเลยอ่ะเข้าไปเลยค่ะเข้าไปเลยเข้าได้เข้าได้ เข้าไปเลย
ไม่เคยนั่งนี้
เคยนั่งหรือเปล่าอ่ะ
นั่งเลยอ่ะปู่จับให้อ่ะ
อ่ะปูจับให้แล้วก้าวขึ้นไปเลยลูก
อ่ะไปเลย
โอ้ยโอ้ย
ระวังนี่นี่
ค่ะ
ใบบัวอยากเข้าตรงนี้มัน ก้อยก้อย
เฮ้ยเฮ้ยระวังระวังระวัง
เดี๋ยวหน้ากากน้องนัทจะมาเช้าๆหน่อยเดิน
น้ำได้ค่ะ
นะ อ๋อค่ะเยี่ยมเลยลูก เจ้าซันตาคลอสห้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ ซันตาคลอสห้อยอยู่ตรงนั้น อาจารย์เข้าห้องน้ำไหมคะน้องใบบัว
ดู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 ตรงนั้น
อ่ะน้องบัวเข้าห้องน้ำไหมลูกลูกปวดฉี่ไหม
กินน้ำอ่ะ
ไม่ปวดเหรอคะ
โอ้เหมาะนะ
สวยดีนะ
ใช่ยัง สวยมาก เป็นหมอกเป็นมือเนี่ย นั่น นั่น ระวัง
ทุ่งหญ้า องุ่นวะพ่อ
มันจะรีบ
อ๋อมัลเบอรี่ มัลเบอรี่มัลเบอรี่ มันไม่มีลูกเลย
อยากกลับบ้านแล้วอ่ะ
กลับบ้านไหนล่ะลูก
บ้านไหน
เราอ่ะ
นู่นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็มีน่าจะมีเยอะมัลเบอรี่มัลเบอรี่ไปดูกัน น่าจะมีลูกนะ
มองไม่รู้
มัลเบอรี่มัลเบอรี่
อะไรอ่ะ มองไม่เห็นเลย
มองไม่เห็นลูกที่ลูกถามอ่ะที่เป็นแดงๆอ่ะลูกหม่อนอ่ะนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ฮะ ไหน
นี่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 
ไหน
นี่แดงๆนี่ไง
แดง
เห็นยัง
เส้นฟูดนี่นะ
เขาเรียกอะไรพ่อ
สับปะรด สับปะรดเนี่ย
อ๋อต้นนี้เสาวรส
ลงน้ำระวังนะลงน้ำนะ
เดินตามไป เดินตามแมวไป <laughs> ตรงนี้อะไรเหรอลูก เป็นน้ำพุ
ตรงไหนน้ำพุอ่ะ
อืมเยอะเลย พาพวกเราไปเถอะป่ะ ป่ะป่ะป่ะไปกินน้ำนู่นป่ะ ป่ะไปดื่มน้ำนู่นป่ะ
เราจะไปเจอ มาเลย
ตรงไปเลย ตรงไปตรงไป
อืม
เฮ้ยมีลำธารด้วย yes ลำธารลำธารไปเลยไปเลย ไปเลยลูก นู่นนู่นไปดูฝั่งนู้นกันนู่น ดูพ่ออยู่ฝั่งนู้น
เขามาเลย
ทิ้งเถอะลูกป่ะ
กินไหม กินขนมเค้กไหม กินไหม เอาไหมเหมือนใบบัวไหม
คำใหญ่มาก
บัว
พี่เขาเกณฑ์เอาช้อนนี้ได้ลูก
ไม่กินไม่กิน
ไม่เอาเหรอ ไม่เอาเหรอครับ
แล้วครับ
อ๋อไม่เอาละพี่เขาเกณฑ์ไม่เอาลูก หิวหม่ำเลยลูก
อันนี้เดี๋ยวดูนี่นี่ใส่ตรงนี้ก่อน ถูกใจก่อน เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมลูก
โอ้มีน้ำตกด้วยจ้าจ้า
จะจ้าดูช้างนั่นน่ะ
โอ้
ช้างปั้นน่ะกลัวทำไมลูกเห็นไหม
น้ำตกนั่นไงเห็นไหมอ่ะเข้าไปดูป่ะเข้าไปดูน้ำตกใกล้ๆป่ะ
ไม่เอา ไป มามา
ว้าวน้ำตกเย็นสบายจังเลยมีช้างด้วย ช้างปลอม
เอ๊ะ
มาแล้วหมา
มา หมามันจะพวกเด็กเอาไทยละ
ขอบคุณค่ะ
สกุณาเรียกมาสกุณาเรียกเพื่อนมา อย่างเงี้ยเหมียวถ้าเราไปไหนนะมันจะนั่งรออย่างเงี้ย
อืม อ๋อค่ะ
มาแล้ว แต่นั้นในสวนนอกนู่น สวนนอกนั่นต้องเป็นข้าวอีกอย่างหนึ่งใบบัว